วันนี้นะคะจะไปอัปเดตห้องน้ำอลังการงานสร้างเวอร์ของป้าเพชรซี่นะคะ ออกสไตล์ลิเกนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะก็พอดี พี่สาวแม่ป้าเพชรซี่นะคะ ก็มางานพ่อใหญ่เนาะแล้วตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะคะ แล้วก็จะมาให้ซองขาวไล่ออกนะคะ <laughs> ก็คือช่วยค่ารถนั่นแหละค่ะ ก็ ไม่ใช่ซองขาวไล่ออกนะ เชิญเชิญเย่ สวัสดีค่ะ มาหาเสียงค่ะ อันอย่าลืมเลือกนะคะ จะลงสอสอให้หน้าค่ะสอสอให้หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะกลับแล้วบอกแม่ อันนี้เคยเลี้ยงป้าเพชซี่มาตอนเด็กนะคะ ตอนนั้นแม่ป้าเพชซี่ก็ หนีไปอยู่กรุงเทพใช่ไหม <laughs> หนีไปอยู่กรุงเทพนะอันนี้พูดเล่นนะคะ แม่จะกลับเหรอบอก จักโมง
เอาละเมื่อเนี่ย
เหรอ
เอาไปแล้วเอาไปส่งใส่คิวรถทุกกับลวงเมื่อบาทไปเลย
อ๋อ แต่ว่าก็ต้องทาพวกหนูต้องไปหน้าก่อนนะ
โอเคครับโอเค
อ้าวอันนี้ซ่องขาวไรออก <laughs> ซ่องขาวไรออก
Go home.
Go home โอเคแล้วแม่เด้อเดี๋ยว <laughs> ล่วงไปหน้าก่อน ป้าเบซี่ก็จะเรียกพี่สาวแม่ว่าแม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาเคยเลี้ยงป้าเบซี่มาตอนเด็กนะคะ เดี๋ยวลูกออกไปหน้าไปเวิงห้องน้ำก่อนแล้วก็จังจะเขาจะ
งามอยู่ สีเหลืองเหลือง
เขาปูเหรอบ่เขาปูเบิดอะตีแม่
ปูแล้วครับ
ทั้งเทิงเด้แต่ทั้งลุมเขาบ่ทันเด็ด
อ๋อทั้งลุมมาท่านผืนมาท่านเห็ดตีอ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวหนู เดี๋ยวมาหับแม่ก็เตรียมโตยังขาเด้อโอเคจ้ะ โอเคได้ค่ะเด้อเดี๋ยว อย่าลืมเลือกดิฉันด้วยค่ะ
สวัสดี โอเค
ชอบพูดเล่นนะคะโอเคค่ะ ไป
เจ้า
โอเคไป ก็ตอนนี้นะคะเราก็หลังจากที่สวัสดี แม่แล้วนะคะ แม่อีกคนนะคะ ก็คือพี่สาวของแม่ป้าปาซี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะออกไปนากันนะคะอันนี้มาอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ เส้นทางนี้แฟนทางบ้านอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะคะ ก็จะร่มรื่นนะคะ ข้าวก็ออกรวงสองข้างทางนะคะ เพราะว่ามี FC บางท่านท่านจะชอบแบบว่าธรรมชาติแบบนี้นะคะ บอกว่าอยากให้ป้าเพชรซี่นะคะ เนี่ยค่ะถ่ายบรรยากาศข้าวในนาบรรยากาศไปนาอย่างนี้นะคะ หน้าฝนนะคะ ธรรมชาติจะดีมากเลยนะคะ เขาจะแบบว่าเขียวชอุ่มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ข้าวแล้วก็มี แฟนทางบ้านบางท่านนะคะ บอกว่าโหตอนนี้นะข้าวออกรวงนี่จะหอมนะคะเขาจะหอมมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นข้าวกำลังเริ่มออกรวงมันจะหอมจริงนะคะ ไปยืนนี่จะหอมมากเขาถึงเอามาทำข้าวเม่าเห็นไหมคะสมัยก่อนนะ เขาจะมีเอาข้าวนี่แหละพอมันโตสักเป็นหนุ่มเป็นสาวอ่ะเขาจะเอามาคั่ว เอาคั่วแล้วไปโขลกนะคะ แล้วก็เป็นข้าวเม่านะคะ นี่ มันจะหอม คือตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดเราเปิดลงไปสูดอากาศเนี่ยเราจะได้กลิ่นข้าวนะคะ ข้าวอ่ะ ข้าวหนุ่มสาวอะค่ะ มันจะหอมมากนะคะ แต่ตอนนี้เขาก็ยังออกรวงไม่เต็มที่นะคะ ก็บางนาของคนที่หว่านช้าหน่อยก็จะยังไม่ออกรวงนะคะ ก็นาคนที่ หว่านนานหรือว่า ก็บางทีอุ้ยตรงนี้อุ้ยรวงงามมากเลยนะคะสองข้างทาง นี่ค่ะ เริ่มออกรวงกันแล้ว นะคะ
This is a new road.
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ ลุงคลิปนี้ค่ะอีกหน่อยนะคะ ตรงหน้าบ้านป้าเพรชชี่นะคะ ทางอบตนะคะ เขาก็จะ ทำทางแบบนี้นะคะ เป็นทางซีเมนต์นะคะ ก็เมื่อไหร่เมื่อนั้นนะคะ <laughs> ก็เราบอกไม่ได้เนาะเราไม่ใช่หน่วยงานของเขานะคะ เขาก็พร้อมเมื่อไหร่เขาก็คงจะมาทำนะคะ คือทางตรงนี้มันจะมาหมดตรงบ้านสีส้มๆนะคะ เนี่ยจะหมดตรงบ้านสีส้มนะคะเนี่ยบ้านสีส้มข้างหน้า บ้านสีส้มข้างหน้าก็เป็นบ้านเพื่อนป้าเพรชชี่นะคะ เรียนหนังสือมาพร้อมกันนะคะ นี่มันจะหมดตรงนี้นะคะ พอถัดนี้ไปก็จะเป็นดินแดงเห็นไหม นี่นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือเขายังปูมาไม่ถึงตรงนี้นะคะ อีกหน่อยเขาก็จะปูเลยมานะคะ ก็ต้องรอไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่โหมดธรรมชาตินะคะ ถนนแบบว่าก็ไม่ธรรมชาติเท่าไหร่ก็เป็นหินดำเนาะ หินสีดำๆคล้ำๆนะคะ อันนี้ข้าวไม่ใหญ่ที่ไม่ใหญ่เขาเยอะนะคะ เยอะมาก ส่วนด้านหน้านั่นก็บ้านของเรานะคะ ตั้งตระหง่านกลางทุ่งนาเลยนะคะ ก็ส่วนนี้ก็ที่ของแม่ใหญ่นะคะ ส่วนในตรงบ้านหลังนี้ก็ ญาติพี่น้องเราทั้งนั้นนะคะ ก็คือเยอะนะคะเนี่ยใช่หมดเลยนะคะ แถวนี้ คือเขาใกล้กันนะคะ แต่เวลาดูในวิดีโอเนี่ยข้างหน้านะก็ใช่นะคะ มันจะดูเหมือนไกลนะ <laughs> มันไม่ไกลเลยนะคะนี่ มันจะแบบใกล้กันมากเลยนะคะ เดินแบบว่า ไม่กี่สิบก้าวนะคะ นี่ค่ะ ช้าๆหน่อยตรงนี้เราตั้งแล้วตรงนี้ก็จะเจอค่ะ ตรงนี้มันเป็นหลุมไง แล้วทีนี้รถมันโหลดไงฮะ นี่ข้าวของแม่ก็โอ้โหรวงงามมากเลยนะคะ ข้าวแม่ป้าเพรชชี่งามจริงๆค่ะ โอ้โหลมเยอะ ไต้ฝุ่นมานะคะ พัดข้าว ล้มเลยนะคะ ก็นี่นะคะคุณคิดจะไปจอดตรงไหน จอดได้เลยจ้ะ อุ๊ย ช่างไม่อยู่หรือเปล่าเนี่ย ซื้อกับข้าวมาให้
ใช่
โอเคนะคะ ไม่รู้ช่างอยู่หรือเปล่า ไม่รู้นะคะ ไม่เห็นรถอาจจะไปซื้อกับข้าว หรือเปล่า เพราะเรามาเที่ยงพอดีนะคะ โอเค ช่างอยู่ไม่หนอ เดี๋ยวเอากาแฟก่อน เอาให้โซดาลงด้วยเหรอ You not scared โซดาจะไปเล่นน้ำอ่ะ
You want to keep her in the car all the time? No.
โอเค
Yeah.
โอเคนะคะลุงคิดอยากให้โซดา ออกมาสูดเอากงอากาศ you ไป look you ไอจัดอะไรนะ you for your steak อ่ะ ผัดผักอ่ะ เดี๋ยวให้ลุงคิดเข้าไปดูต้นเขาห่วงต้นนั้นนะคะซื้อมาจากเชียงใหม่ อะไรนะ อะไรนะ โรสแมรี่นะคะ เหรอ มันโดนฝนไง นี่ค่ะ ลุงคิดจะเอาลงกระถางหลังจากบ้านเสร็จอะไรเสร็จนะ ตอนนี้ก็ยังหาจุดลงไม่ได้ เอ้า โซดาไปเยี่ยวตรง <laughs> โซดาปิปี near your rosemary เออ แสดงว่าช่างออกไปกินข้าวค่ะ เพราะเมื่อเช้าแม่มาอยู่ In the morning อ่ะ อ๋อโอเคค่ะเขาออกไปกินข้าวกันนะคะ นี่นะคะ ผักของช่างเขานะคะ ผักอีตู ใช่ไหม นี่ ผักอีตูนะคะ อุ้ยไม่ใช่ผักอีตูนี่ ผักไอ้กระแยง ผักกระแยง มาดูลุงคิดนะคะ ดูต้นโรสแมรี่ของลุงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูห้องน้ำป้าเพชซี่ นี่โรสแมรี่ของลุง โอ้ งามใช้ได้ นะลุงคิดก็ ไปรดน้ำ มะกรูด
มะกรูด look good.
เหรอ มะกรูดดู ลูกกูดใช่ไหม
Yeah.
โอเค เดี๋ยวไปดูข้าวใกล้ๆก่อน เนาะ
But I worry about the มะนาว
เหรอ อ้าว เหรอ มะนาวทำไมอ่ะ
Oh.
ไหนขอดูมะนาว
No, it's okay.
โอไหมเออโอเค มะนาวโอเค
Yeah, it's okay. I have new leaves now.
เออโอเค
Need times for reset, but now it's okay.
ใช่ อ้าว แล้วอันนี้ล่ะ
Yeah, we have to take them next week.
อยู่ต้องเอาไปโซนนู่นคริสอย่ามาโซนนี้อ่ะ
Yeah, leave it. Leave it there, boy. I make it there on purpose. Just leave it there because it's not falling down.
เหรอ โอเค
Next week we maybe have to put them somewhere.
โอเค
Okay.
อันนี้ใบ แมงลักของแม่ก็งามงาม อันนี้ต้นมะนาวนะคะ ที่เราเอามาจากบ้านที่เชียงใหม่นะคะ ไม่น่าจะ เป็นอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มแตกยอดแล้วเห็นไหม นี่ค่ะ ยอดเขาเริ่มแตกแล้วอะ ยอดเขาเริ่มออกยอดออกอะไรแล้วนะคะ
You see, like new.
เออใช่ใช่เห็นอยู่
Yeah. And here a lot.
เห็นยอดแล้วนะคะ
Here a lot.
เออตรงนั้นด้วยนะคะ
Beautiful.
ส่วนข้าวนะคะโอ้โหดูรวงข้าวนะคะ แต่นี่แบบมันเจอไต้ฝุ่นไปค่ะ เมื่อ2 วันที่แล้วในไต้ฝุ่นมาหนักมากนะคะ ดูนะคะ น้ำจนล้นขึ้นมาแล้วนะคะ ก็แต่ก็ไม่ล้นเท่าไหร่นะคะ ก็อยู่ยังเนี่ยยังอยู่ต่ำอยู่นะคะ นี่ค่ะข้าว โอเค โอเคนะคะ อะไรอะไรก็เริ่มงามนะคะหญ้าก็ยังไม่ขึ้นยาวนะคะในถ้ายาวเดี๋ยวให้พวกน้าๆก็มาจัดการกันนะคะ ตอนนี้นี่ค่ะ ต้นกล้วยที่เรามาจาก เชียงใหม่นะคะ นี่ค่ะ ต้นกล้วยที่มาจากเชียงใหม่ก็เลิศนะคะ ออกแตกยอดแล้วนะคะ แตกยอดแตกหน่อแล้ว ชะอมไร้หนามของเรานะคะ เดี๋ยวไปดูตะไคร้หอมนะคะ ตะไคร้หอมเนี่ยปลูกไว้ เพื่อจะเอามาไล่ยุงก็เอามาจากเชียงใหม่นะคะ ต้นนั้นแหละ ต้นที่ ข้างๆบ้านเรานะคะ แตกหน่อไหม นี่ตะไคร้หอม อุ้ยนี่ผักกระแยงเหรอเนี่ย อุ้ยผักกระแยงเหรอคะเนี่ยเนาะ มันขึ้นอย่างนี้เลยเหรอใช่ไหม อุ้ยไม่ใช่ไม่หอมเลย อันนี้ตะไคร้หอมของเรานะคะ ตะไคร้หอมเขาก็จะเป็นอย่างนี้ก่อนนะคะ ก็จะดูเหมือน จะไม่รอดนะคะ แต่ก็ ตะไคร้หอม มันจะรอดไหมเนี่ย ทำไมมันดูเหี่ยวอ้าวโซดาไปลุยข้าว ลุยทั้งข้าวลุยทั้งน้ำอีกแล้ว โซดาเอ้ยขึ้นมา อย่าไปลุยข้าวแบบนั้น ขึ้นมาลูก โอเค นี่นะคะข้าวโดนลมนะแสดงว่าลมแรงมากเลยนะเนี่ย เล่นซะข้าวแบบว่า ล้มแบบนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปเช็ค ห้องน้ำอลังการงานสร้างเวอร์ลิเกของเราก่อนนะคะ มีสีเหลืองทองเป็นลิเกเลยนะ <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปเช็คกันนะคะ อ้าวคุณคิดเจอขี้โคลนเหรอ เอากาแฟมาให้ด้วย My Coffee ด้วยเดียคริส วันนี้ช่างเขาหยุดนะคะ ก็ ซื้อกับข้าวมาให้นะคะ แต่เขาหยุดนะคะ ว่าทางบริษัทก็บอกอยู่นะคะ น่าจะมาเย็นนี้แหละ ถ้าเขาหยุดก็คงจะหยุดไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เขานะคะ เพราะแม่ช่างเขาก็แก่กันแล้วเหมือนกันนะคะ อ่ะ thank you ป่ะ ไป อ่ะเดินดีๆ ดังไม่ดีมีสิกเรื่องได้นะ ไปตรงไหนมุมไหนดีอะ ซึ่งจะไม่เละอะ หลังฝนตกมันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะ ลื่น ต้องเดิน หาจุดไปตรงทราย ตรงมีหินอย่างเงี้ยค่ะ ดินมันถมใหม่มันก็จะอย่างนี้นะคะ Walk when have stone น่ะคริส โอเค
Yeah, I can see it.
ถ้าตรงทรายนี่มันจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ค่ะ โอเคโซดาหลบหน่อยจ้ะ
And go the same way back.
อือฮะ เดี๋ยวจะไปดูห้องก่อน ก็ห้องน้ำลุงคิด ก็อยู่ดีมีสุขนะคะ ห้องน้ำของลุงคิดก็อยู่ดีมีสุขเหมือนเดิม เนี่ยค่ะห้องน้ำลุงคิด มาดูห้องน้ำป้าเพชซี่ก่อนค่ะ โอ้ปรึบ ว้าว อันนี้เทพื้นแล้วอะพื้นก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ของป้าเพชซี่จะไม่ขาวมากนะคะ จะเป็นโทนออก อ๋อ อันนี้เขาจะกำลังจะก่อชั้นนะคะ คือเรา built-in นะคะ ก่อชั้นโซนอาบน้ำโซน ตรงนี้จะนั่งนะคะ นั่งแบบว่า ขัดเท้าขัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ช่างเขาก็ โอเค ส่วนอันนี้ชั้นวางของวางแชมพูเรานะคะ นี่ค่ะก็เจาะเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะวางได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกกั้นนะคะ เป็นกระจกกั้น โอ้ห้องน้ำ ได้ขอ sit down ไง พอ sit down ที่บอกเขาว่าให้ทำอันนี้คือป้าเพชรซี่สั่งเขาทำพิเศษนะคะ
Oh.
อลังมากเลยนะคะ อันนี้
You need a long hose from the shower <laughs> to sit down and shower.
ใช่ อันนี้ป้าเพชรซี่สั่งเพิ่มนะคะ สั่งเพิ่มโซนนี้นะคะ เพื่อนั่งเวลาเราขัดทงขัดเท้าอะไรของเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พื้นป้าเพชรซี่นี่ก็ อันนี้มันจะเป็นสีออกอย่างนี้นะคะ แต่มันก็จะ รับรองไม่ลื่นแน่นอนนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้อัดยานงยาแนวนะ ยังนะคะ ก็จะเป็นโทนแบบนี้นะคะ เราจะไม่แบบว่า ไม่ให้เอาขาวมากค่ะ เพราะว่าเราจะมีคิ้วพวกนี้นะคะ จะตัดอยู่แล้วนะคะ เนี่ยที่วางของวาง อะไรน่ารักน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มนะคะวิสวยอะ่ะ ให้เขาใช้ยาแนวสีขาวหมดเลยนะคะ ห้องนี้ ให้มันตัด เห็นไหมยาแนวเนี่ยตรงนั้นเขายังไม่ยาแนวนะคะเขาจะยาแนวเป็นบางอย่างวิสวยอะ่ะ อันนี้ข้างล่างเขายังไม่ได้ยาแนวนี่ นี่ยังนะคะ ยังไม่ได้ใส่ยาแนว แต่โซนบนรู้สึกจะใส่ไปแล้วอัพแดนอะใส่ยาแนวแล้วมันจะเป็นแบบนั้นนะคะ นี่ค่ะ เป็นไง
Beautiful, I like it. And
ลุงคริสบอกว่าชอบ
good.
ใช่ มันจะเป็นสีออกแบบ คือเราจะไม่เอาฉูดฉาดมาก เพราะเรามีสีเหลืองฉูดฉาดไปแล้วนะคะ พอสีเหลืองฉูดฉาดไปแล้ว แล้วเคาน์เตอร์นี่ดีมากเลย
It's really big.
ใช่ You remember when we rent house, every sink จะ short.
Yeah.
You ต้อง down, but the sink I want them up.
Mm-hmm.
คือ โอเคป้าเพชรซี่จะอธิบายนะคะ บ้านที่เราเช่ามานะคะ สองหลังนะคะ ไม่ว่าบ้านที่เชียงใหม่เหมือนกันนะคะ ปัญหาคือเขาจะเอา sink ต่ำเวลาเราจะก้มอย่างเงี้ย เห็นไหมเวลาเราจะล้างปากอย่างเงี้ย ป้าไม่ชอบเลยนะคะ sink ของป้าเพชรซี่ป้าเพชรซี่จะให้สูงหน่อยนะคะ เวลามันจะได้สะดวก มันไม่ต้องไปก้มแบบว่าลึกอย่างนี้นะคะ ที่เรามีนะทั้งบ้านเชียงใหม่แล้วก็บ้านที่อุบลเนี่ย เราก้มมากเลยนะคะต้องก้มอย่างนี้แหละคือก้มเกินไป ก้มอ่ะให้สบายตัวนะคะต้องประมาณ 45 องศานะคะ จะสบายอย่างเงี้ยนะคะ sink ป้าเพชรซี่เนี่ยต้องให้อยู่ประมาณโซนนี้นะคะ นี่แล้วข้างบนเนี่ยก็จะเป็นแถบวางของได้นะคะ คือ เราผู้หญิงเนาะ <laughs> เราผู้หญิงค่ะ เราก็ต้องมีที่วางของนะคะ โซนอาบน้ำเพราะป้าเพรชชี่เป็นคนที่ ชอบเปลี่ยนครีมอาบน้ำ บ่อยมากบางทีไปเดินห้างเจอเฮ้ยกลิ่นนี้น่าลองกลิ่นนี้และป้าเพรชชี่จะไม่ใช่ขวดใดขวดหนึ่งหมดแล้วก็เปลี่ยนนะไม่ใช่ จะชอบครีมอาบน้ำที่แบบว่าคือเห็นแล้วอยากลองก็จะซื้อเลยนะคะ เราก็จะมาวางไว้ที่อาจจะเป็นครีมทาตัวทาอะไรของเรานี่นะคะ คือ เราออกแบบมาเพื่อให้มันตอบโจทย์เรานะคะ คือออกแบบอะไรมานะคะป้าเพรชชี่ก็คือนิสัยเราเป็นยังไงนะคะ นี่ก็คือคนที่เรียนสถาปัตย์หรือเรียนพวกออกแบบภายในเขาจะรู้นะคะเขาถึงถามว่าเอ้ยเจ้าของบ้านคนนี้นิสัยยังไงไงเพื่อเขาจะได้ออกแบบให้ตรงกับนิสัยของเรานะคะป้าเพรชชี่เป็นคนที่ อย่างเงี้ยมันบ้านเราเนาะเราเป็นคนแบบไหนชอบครีมอาบน้ำเยอะๆชอบครีมทาตัวเยอะๆหลายกลิ่นอย่างเงี้ยแล้วก็ เอาที่วางให้เยอะๆไปเลยนะคะที่วางให้เยอะๆไปเลย จบ อุ้ยสวยอะ เดี๋ยวตอนที่เขาทำความสะอาดเสร็จกระเบื้องนี้แพงมากนะคะ ไม่ใช่ถูกๆนะคะ ตารางเมตรนี่นะคะ เกือบ600นะคะ เราต้องเพิ่มเงินเราไปเยอะเลยนะคะ แต่เขาก็หักเถิกอะไรเรียบร้อยแล้วแหละ นะคะ เพราะว่าเห็นอย่างเงี้ยสีอย่างนี้นะคะ แต่เวลาให้เขาทำความสะอาดเสร็จมันจะดูแบบว่า ให้มันดูแบบว่าคลาสสิกแต่ว่าอีโซนอาบน้ำมันก็จะให้ bling นิดหน่อยเดี๋ยวเรา ให้มันตัดกันนะคะก็จะประมาณนี้นะคะห้องน้ำป้าเพรชชี่นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะไว้ไดร์ผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้ลุงคิด
Been
research
Like a little bit.
ลิเกลุงคิดบอกว่าอีตรง นี้
I learned today new word.
ลุงคิดบอกว่าตรงนี้เป็นลิเกนิดหน่อยนะคะ bling bling นะคะลุงคิดก็ไม่ชอบ bling bling นะคะเห็นไหมสะท้อนอ่ะเห็นเงาป้าในนั่นนะลุงคิดจะไม่ชอบนะคะ แม้แต่ราวกันตกนะคะราวอะไรอย่างนี้นะคะ ลุงคิดเขายังไม่ชอบเลยนะคะ และมีอีกอย่างนึงที่ช่างเขาทำนะคะ วันนี้เขาหยุดนะคะ นี่ค่ะ กระเบื้องพื้นของเรา โอ้โหโซดา
She want to jump.
เสี่ยงมากนะตุย
She want to finish her life.
ตุยเสี่ยงมากเลยนะนี่ค่ะ พื้นระเบียงของเรานะคะ พื้นระเบียงของเราตรงนี้ก็จะเป็นสีอย่างนี้นะคะ นี่เห็นไหมเดี๋ยวป้าให้ดูใกล้ๆเนาะจะดูลวดลายเขาจะเป็นคล้ายๆหินนะคะแต่จะเป็นหินสีแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ยังมีตรงนี้ นี่นะคะ ตรงนั้นนะคะ โซดาเขาบอกว่าเคยเป็นไหม เวลาเราอยู่ที่สูงนะคะ แล้วมองไปข้างล่างมันจะมีความรู้สึกเหมือนอยากจะกระโดดลงไป You feel ไหม Sometimes when you walk under, sometimes you need to jump อะ
No.
สมองอะ
No.
ฮะ
No, I never feel that.
ไม่รู้สึกเลยเหรอ
Mm-mm.
เขาบอกว่ามันเหมือนกับว่า เวลา เวลามองจากที่สูงลงไปอ่ะ บางครั้งอ่ะมันจะเข้ามาในส่วนลึกของสมองนิดนึงนะคะว่าอุ้ยเหมือนอยากจะกระโดดลงไปจังเลยอะไรเงี้ยฮะ
But now when I see this, it's a bright, maybe we need to have the, how you call that?
ลาว
Maybe a little bit more dark.
Yes.
I think it much better when the stainless steel
อ่าฮะ
is darker.
ลุงคิดถามว่าหลังจากเห็นพื้นที่เขาปูแล้วนะคะ อันนี้เราเลือกเองหมดนะคะกระเบื้องนี่คือเราเลือกเองเลยนะคะ
But it's so good for walk.
เราจะ
Perfect.
ใช่ไม่ต้องกลัวว่าจะลื่นเลยนะคะ
You walk, take out your shoes and walk.
เราเลือกกับมือนะคะ เราไปสัมผัสแตะต้องนางมานะคะ นี่ค่ะ รับรองนะคะ ถ้าอย่างนี้ยังลื่นนะแสดงว่าเท้าของคุณเคลือบด้วยน้ำมันแน่นอนนะคะ รับรองไม่มีลื่นนะคะ เรามั่นใจค่ะ สีมั่นใจนะคะ <laughs> สีตุยระวังนะ มองไปข้างล่างมากๆกันมันจะทำให้ชวนกระโดดนะตุยนะ อือฮึ ถ้าเกิดโซดากระโดดลงไปนะ เปิดแชมเปญเลยนะ if she jump อ่ะ I open champagne เลย <laughs> ฉันเป็นไทยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
Oh no, after when they clean it, it's a little bit darker, I think.
เออแต่ว่าตรงระเบียงข้างล่างมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ แต่เป็นสีดำนะคะ ข้างบนเราไม่เอาสีดำนะคะ เราจะให้เป็นโทนอย่างนี้นะคะเขายังไม่ได้อัดยาแนวนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะทาตรงนั้น ว้าว กูดเนาะ
I love it. I love the cover on the lobby.
ลุงคิดชอบนะคะ คิดชอบมากเลยนะคะ ก็นี่นะคะ มองข้าวแม่นะคะ มาที่นาทีไรนะคะ จะแบบว่า จะรู้สึกผ่อนคลายจริงๆค่ะที่นี่ ป้าเพชซี่ชอบแบบนี้ คือเมื่อ10 ปีที่แล้วเราก็ไม่อยากมาอยู่หรอกเนาะ แต่พอเราอายุเริ่มเยอะขึ้นนะคะ นั่นก็บ้านญาติเรานะคะ นะ ตรงนี้ก็ใช่นะคะ เห็นไหม คือญาติทั้งนั้นนะคะที่มันเป็นที่นาเนาะ เนี่ยตรงหน้าเรานี่ก็ใช่เห็นไหมหลังคาเนี่ยค่ะ
I have an idea.
นี่ค่ะ ตรงนั้นก็ใช่นะคะ น่าจะเห็นเด่นเลยนะคะ อันนี้เด่นเลย ไกลมาก ไอเดียอะไร
Why we not give Soda sleep on the lobby?
คุณคิดบอกว่าทำไม อ้าว แล้วกลางคืนฝนตกล่ะ
Eh, ฝนตก She can have an umbrella or something.
แล้วไม่ แล้ว mosquito dog cannot stay mosquito ลุงคิดก็จะเอาโซดาเข้ามานอนในห้องไม่ได้
All dogs sleep outside.
ชีก็ in the door ปกติเหมือนเดิม ตรงนี้ลุงคิดบอกลิเกนะคะ เคลียร์รถนะคะ พอดีจะไปส่งพี่สาวแม่นะคะ ที่ท่ารถนะคะ ที่อุบลนะคะ ก็พอดีเราต้องเข้าในเมืองอยู่แล้วนะคะ ก็เอาเขาไปส่งด้วยเลยนะคะท่ารถ ขนส่งนั่นเองนะคะ เราต้องเคลียร์นะคะโซดาก็อยู่ในรูเล็กเหมือนเดิมนะคะ จากตอนแรกมี area กว้างนะคะ ตอนนี้ก็ โซดาจะไม่ค่อยชอบนะคะเพราะตรงนี้มันเล็กนะคะ มันอึดอัดค่ะนี่ มันเป็นที่เล็กมากเขาก็จะมองอย่างนี้นะคะ เนี่ยแกนั่งอย่างนี้นะคะเพราะมันเล็กค่ะ ถ้ามีคนมานะคะ เรา ที่ทายแฟนทางบ้านบอกให้ซื้อรถใหม่นะคะ เราก็มีความสนใจอยู่นะคะดูค่ะ มัน
Her fucking tail.
เออ หาง ต้องเอาหางเข้า เดี๋ยวไปปิดโดนหางโซดา ระวังหางมันเล็กไง ไป โอเค
Go.
โอเค ฮะโซดา อยู่ได้นะลูก แป๊บเดียว เอียงหัวสิโซดา ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ค่ะท่าหากินของนางนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็รับแล้วนะคะ ก็จะไปส่งนะคะโซดาก็อยู่ตรงนั้นเลี้ยวขวา บอกลุงคิดนะคะเออเนี่ยนี่ตรงนี้ก็มาได้ โซดาก็อยู่ตรงนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเข้าไปส่งที่ท่ารถกันนะคะ